Now you're going to die.
ฮัลโหลสวัสดีครับพบกับ Minecraft ครั้งนึงนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ที่แบบบอกว่าจะมาสอนเรื่องการปลูก pumpkin นะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ แต่แค่เตรียมพื้นที่เล็กๆแค่นี้นะครับ พูดในคลิปนั้นว่าเหมือนจะเตรียมพื้นที่ซะใหญ่โตมโหฬารอะไรแบบเนี้ยก็เล็กๆแค่นี้แหละว่ามี pumpkin แค่นี้นะครับ เราแตกอะตอมนะครับสี่สี่สี่สิบได้ทั้งหมดห้าสิบหกอันนะครับ เอาโฮมาปักนะครับ เราเอาน้ำมายัดก่อนนะครับ น้ำนะครับวิธีการทำก็ใส่แบบนี้นะครับ ใส่แบบนี้ด้วยนะครับวางแบบนี้ เก็บแบบนี้ เก็บแบบนี้ วางแบบนี้ วางแบบนี้ เก็บแบบนี้ เก็บแบบนี้ วางแบบนี้ วางแบบนี้ เก็บแบบนี้ เก็บแบบนี้ วางแบบนี้ วางแบบนี้ เก็บแบบนี้ เก็บแบบนี้ วางแบบนี้ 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 แล้วก็วางแบบนี้ วางแบบนี้ เอาน้ำมาตรงนู้น เอาน้ำมาตรงนี้ เอาโอเคครับ เอ่อ ก็จะทำเสร็จนะ แล้วก็ส่วนโฮนะครับ ทำแบบนี้ครับ อืมผิด ผิดพิกัดไปหน่อยนะครับ ตั้งไว้ตรงนี้นะครับ เอามานะครับ นี่ pumpkin นะครับเราจะทำฟาร์ม pumpkin เล็กๆแค่นี้นะครับ ที่ได้นะครับ ไม่ต้องมาปลูกตรงนี้นะครับ เราจะวิธีการปลูกนะครับ คือ pumpkin ต้องออกมาทางดินตรงนี้ได้นะครับ อย่างเดียวนะครับ มันจะปลูกไปเลย วางแบบนี้นะครับ วางเรียงไปเลยนะครับ ต้องเหลือให้หนึ่งบล็อกให้มันเกิดนะครับ โอเคครับ เอาสิบหกนะครับ เอาพรวนดินในหนึ่งด้านนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็ปลูกไปเลยครับ เราจะได้ฟักทองมาไว้ทำเป็นผลิตนะครับ อ่ะ แค่นี้ก่อนเนาะ อีกหกอันเก็บนะครับ อืม เราก็จะรอให้มันเติบโตก่อนนะครับ เก็บไว้ไป อันนี้ฝากไว้ที่นี่ก่อนนะครับ ฝากไม้ฝากไว้ที่นี่สองใบนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบแบบง่ายๆ ชิวๆจอดๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือว่าพูดไงดีอะ สมมติ มาสำรองสำแดงดินด้วยนี้นะครับ ทอช สมมตินี่คือดินนะครับ นี่นะครับ สมมติว่าฟักทองนะครับ มันจะปลูกได้ทุกทิศ ทิศแบบนี้ ทิศตรงนี้ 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 ทิศตรงนี้นะครับ อะไรแบบนี้ แล้วถ้าตรงนี้มันไม่ใช่ดิน ไม่ใช่ดิน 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 อันนี้คือดิน นี่คือดิน นี่คือดินนะ จำไว้แค่นี้นะครับ นี่คือดินนะครับ ตรงกลางตรงนี้นะ นี่คือดิน อ่ะ เอาดินแม่งเลย แบบนี้นะครับ นี่คือต้นนะครับ ต้นมันนะครับ อันนี้คือผลมันผลมันจะออกได้ประมาณเท่านี้นะครับ สี่ทิศนะครับ สมมติว่า สมมติว่านะครับ ขอบขอบตรงนี้ มันมีต้นฟักทองอีกหนึ่งต้นนะครับ มันก็จะออกได้ตรงไหนบ้าง ตรงนี้ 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 ไอ้นี่ครับ นี่ นี่นะครับ มันออกได้แค่นี้นั่นเองครับ แต่ถ้าให้ดูความหมายนะครับ ความหมายแทนด้วยท็อตกับไอ้รั้วนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ ตรงนี้ไม่มี สมมตินี่คือหิน หิน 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 น้ำ น้ำอยู่ข้างใต้แล้วกันนะ มันจะปลูกได้ประมาณเท่านี้นะครับ ปลูกได้สองทิศนะครับ แต่มันจะออกได้แค่ข้างเดียวเท่านั้นนะครับ อะไรแบบนี้เออ ถ้าใครไม่เข้าใจก็จงเข้าใจซะนะครับ มันไม่มีอะไรอยากจะสอนมากนะครับ วันนี้ วันนี้อยากจะนอนมากๆนะครับ ทำคลิปเสร็จก็อัพโหลดแม่งเลยนะครับ อะไรแบบนี้ รู้สึกมืดๆอ่ะ อืม อันนี้ก็ท็อตนะครับ ถังท็อตนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เก็บ อันนี้ก็วางไป โอเคครับ เรามีอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะเอามันเนี่ย แต่กระตอมได้สามอันนะครับ เราจะไปเร่งความเร็วให้ฟักทองมันเกิดเร็วขึ้นนะครับ อืม โตเลยลูก เราอยากจะเร่งให้มันเร็วนะครับ เราอยากจะได้ผลฟักทองกันเร็วๆง่ายๆนะครับ อืม อ่ะ ให้มองแบบเนี้ย ดูนะว่าฟักทองจะเกิดยังไงนะครับ พูดง่ายๆว่าตรงที่มันฟักทองจะเกิดแล้วต้องเป็นดินนะครับ และต้องไม่มีอะไรขวางกั้นเออพูดง่ายๆแค่นั้นน่าจะเข้าใจนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ คือพูดยังไงดีก็ไม่รู้นะครับ อ่าพูดยังไงก็ไม่รู้นะเมาอ่ะ หมด ปลูกไป เอาวันนี้มาช่วยทำให้มันเร่งความเร็วเลย ไหนไหมครับฟักทองเกิดแล้ว เนี่ยฟักทอง ฟักทองจะเกิดแบบนี้นะครับ หันทางหน้าทิศเดียวกันนะครับ แต่ฟักทองเวอร์ชันนี้นะสามารถทุบออกแล้วมาวางนะครับ มันก็จะต่อเหมือนเดิมนั่นเองครับ นี่คือฟาร์มฟักทองแบบ easy easy นะครับ ยังไม่ใช่อัตโนมัตินะครับ อัตโนมัติมันจะ hard ขึ้นมาข้อเดียวนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ลองเอาใช้พิตตี้สกิ เอา piston นะครับมาวางไปด้านบนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาลองทำให้ดูนะครับ อืม คลิปนี้ก็เป็นการทำฟาร์มฟักทองง่ายๆนะครับ ชิวๆจอๆนะครับ เร่งความเร็วกับการให้มันโตนะครับ ได้มาสองอันแล้ว ยี่ห้อ เราก็ได้ทำเป็น jack o'lantern ได้นะครับ jack o'lantern มีข้อดีนะครับ คือ <coughs> วางแบบนี้ได้นั่นเองครับ มาแบบนี้ได้นั่นเองครับ มาสักอันนะ ขอสักอัน ให้แสงมันนะ เออ ได้ละ ครบ นี่ครับ ข้อดีของมันแล้ว แล้วก็จะมีไฟฟักทองนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ อ้าว เจ๊งเลย เห็นไหมล่ะ เจ๊งเลย วิ่งไปวิ่งมา เดี๋ยวต้องทำอะไรมาวางไว้กันแล้ว อึจะ ต้องมาเร่งการเจริญเติบโตให้ต้นนี้ เออ ใช่ ตอนนั้นเราทำโฮเหล็กมาทำไมวะ ลืมเลย เร่งการเจริญเติบโต อ่ะ คลิปนี้ก็จบแบบชิวๆง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำสอนเรื่องต่อไปก็คือการทำ sticky piston ทำฟาร์มอัตโนมัติอัตโนมือนั่นเองครับ แต่คลิปนี้ก็ขอจบแบบง่ายๆชิวๆจอๆนะครับ คลิปนี้จบแบบง่ายๆชิวๆจอๆนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
อดสนุกแล้วสิ อดสนุกแล้วสิ คลิปจบแล้วอ่ะ ทำไงดีอ่ะ อ่า เดี๋ยวค่อยต่อคลิปใหม่นะครับ อย่าลืมกด subscribe and share แล้วก็ไลค์นะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ด้านล่าง ด้านล่างนะครับ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเจอคลิปใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ